เชิญจ้าพี่เบสมาสัมภาษณ์ด้วยกันไหมไม่เอา
ครับ
ครับเริ่มได้เลยนะคะ
อุ๊ยอ๋อเออวันนี้เออยังไงยังไง ไม่อะไร
อ๋อครับ
เร็ว
อ่ะครับวันนี้มาร่วม
เปิดคอลเลกชันใหม่ winter
งานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่อ่ะ
ใช่ครับผมเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของทาง
ขายเลยจ้ะ
Uniqlo นะครับผมเป็น Uniqlo Fleece นั่นเองครับผมก็ Uniqlo Fleece เนี่ยก็จะเป็นนี่เลยครับอย่างที่ตัวผมใส่ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบเส้นใยแบบสั้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบขนนุ่มเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบ
อืม
เส้นใยแบบยาวที่แบบพี่ยาย่าใส่ตะกี้
อืม อืมอืมมัน mix and match เรายังไงได้บ้างคะ
ใช่ โอ้ย mix and match ได้ง่ายมากเลยครับผมอย่างที่ผมเนี่ยกำลังใส่อยู่นะครับก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดและกางเกงยีนธรรมดาครับผมแล้วก็คลุมด้วยเสื้อแจ็คเก็ตผ้า fleece เนี่ยแค่นี้ก็สามารถออกไปข้างนอกได้ง่ายๆแล้วครับผม
complete look ได้เลยเนาะ
ใช่ครับผมคือง่ายมากๆครับผมและสีเนี่ยก็คือมีให้เลือกเยอะมากของทาง Uniqlo เนี่ยก็คือ ใครที่ไปหน้าร้านแล้วเนี่ยคิดว่าจะไม่มีสีที่ชอบเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้เลยครับคือมีแน่นอนครับผม
มีทุกโทนเนาะ
ใช่ครับ
เออเอาฝากเชิญชวนสิคะใกล้หน้าหนาวแล้วมาใส่กัน
ฝากค่ะ
ได้ครับผมก็ขอฝากขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมาเลือกช็อปเสื้อแจ็คเก็ต Uniqlo Fleece กันเยอะๆนะครับผมก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่หน้าหนาวหรอกเอาจริงๆหน้าร้อนเราก็สามารถใส่ Mix and Match ออกไปข้างนอกได้เหมือนกันนะครับงั้นขอฝากด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 ตุลาคมด้วยครับผมฝากด้วยครับ
เอาโอเคค่ะ
อ่ะครับ เห็นว่าสิ้นปีนี้เดี๋ยวจะจัด fan meeting วันเกิดตัวเอง
ใช่ครับผมก็สิ้นปีนี้ก็จะเป็นงาน
เออ
fan meeting ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย
อืม
ครับผม
หลังจากตระเวนมาหลายประเทศ
จริงๆเออหลังจากตะเวน <chuckles>
ใช่ครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ไปทัวร์ที่ญี่ปุ่นครับผมแล้วก็ไปเวียดนามแล้วก็ไปฟิลิปปินส์มา3ที่ครับตอนนี้
อืมอืมอืมเห็นบอกว่าเกาหลีก็อาจจะต้องเลื่อนไป
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ด้วยเรื่องอะไรต่างๆสถานการณ์อะไรต่างๆแล้วก็เรื่องของ สถานที่อะไรต่างๆอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับผมก็อาจจะรอติดตามต้นปีหน้า
อืม อืมอืม
แฟนๆว่ายังไงคะพอเลื่อนแฟนๆที่เกาหลีแฟนๆที่เกาหลีบ่นเสียดายอะไร
อะไรนะครับผม เอาจริงๆถ้าเป็นแค่การเลื่อนพี่ๆเขาไม่ค่อยอะไรกันเท่าไหร่แล้วครับผมเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอยู่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นยกเลิกอันนี้อาจจะมี
อืม
แป๊ว
วัน
นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราก็เป็นการเลื่อนครับ
เจอกันช้าหน่อยเนาะ
ใช่ครับผมแต่ได้เจอแน่นอนครับ
ไปชัวร์
อืม เออ
อย่างไทยอะจากไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้ว3ประเทศเราแบบอยากจะใส่อะไรในไทยของเราบ้างคะในแฟนมีต
โหอย่าใส่อะไรในไทยใช่ไหมครับหลังจากที่เอาจริงๆในประเทศที่ผ่านมาเนี่ย3ประเทศที่เราไปเนี่ยมันจะเป็น feel แบบ fan meeting มากกว่าครับผมแต่ว่างานที่ไทยเนี่ยเราจะจัดทำเป็นแบบคอนเสิร์ตเลยซึ่งมันจะต้องมีความเต็มรูปแบบแล้วก็มีความพิเศษอะไรจัดเต็มมากกว่าอยู่แล้วครับ
อืม เออจริงเรารอคอยไหมเพราะว่ามันเหมือน3 ปีเนอะที่แฟนอินเตอร์มาไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ครับผมก็รอตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบที่แล้ว
อืม
ที่ Thunder Dome เหมือนกันครับผมตอนนั้นก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับเป็นครั้งสุดท้ายในงานคอนเสิร์ตครับก็อยากจะมีโอกาสได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนในงานคอนเสิร์ตอีกนะครับ
อืม เออมีพอประกาศออกไปมีแฟนๆเริ่มเข้ามากันยังคะว่าแบบ
อันนี้จะ
โอ้
จะมาจองตั๋วหรืออะไรไง
มีเยอะมากเลยครับผมตั้งแต่วันแรกที่เราannounce ไปครับผมก็คือพี่ๆแฟนคลับให้การตอบรับดีมากทุกๆคนก็คือแบบรีบแย่งกันกดบัตรก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ support กันดีมากๆเลยครับ
อ่ะ
เตรียมไว้กี่รอบคะเผื่อแบบว่ารอบแรกเปิดมาพรึบเต็ม
<laughs> เอาจริงๆก็มองไว้รอบเดียวก่อนละกันครับผมก็นั่นแหละครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวบอกกันอีกที
อ่า แต่คิวอีกวันหนึ่งคือล็อกวันไปแล้วนะคะล็อกวันว่าง
สองรอบไหวไหม สองรอบไหวไหม
เหรอครับ
ล็อกเลยล็อกเลย
<laughs> ไม่รู้
จองเผื่อ
ยังไม่รู้ดีกว่าครับ
เออ
เราต้องล็อกเอาไว้
ผม เดี๋ยวรอประกาศอีกทีว่าจะกี่รอบนะครับ
ถ้าสองรอบไหวไหม
เออ
ก็คิดว่าน่าจะไหวครับผม
ปิดร่างกายไว้รอ
ใช่ครับเพื่อทุกๆคนครับ
อย่างพอมันเป็นคอนเสิร์ตเราต้องแบบซ้อมอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
โอ้ใช่ครับพอเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะต้องมี การเตรียมตัวที่หนักกว่าอยู่แล้วครับผมเราก็จะต้องมีทั้งร้องแล้วก็อาจจะมีเต้นมั้ง
อ่า
เออ
ก็ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการอยู่ครับผมก็เดี๋ยวรอเราเคลียร์งานในเดือนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนทุกอย่างก็อาจจะไปเต็มที่กับทางคอนเสิร์ตทีเดียว
อยากชวนใครขึ้นเวทีเป็น
คือจัดช้า
guest เป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไหม
เอาจริงๆถ้าถามผมเหรอครับผมอยากได้ปาร์ตี้ฮิปฮอปมากเลยครับ
เออ
<laughs> เพราะว่า
เราเป็นสายฮิปฮอป
ใช่เพราะว่าเราเป็นสายฮิปฮอปอยู่แล้วด้วยถ้าเกิดแบบได้แบบปาร์ตี้ฮิปฮอปหรือฮิปฮอปหลายๆคนมายืนโยโยโยกันอยู่ก็น่า
เออ
อันนี้บอกทางทีมไปหรือยัง
จะสนุกดีครับ
เล็งเตรียม
อะไรครับ
เออบอกหจกยังฮะว่าอยากได้เออเออเออ
แอบกระซิบ ไปแล้วครับผมแต่เดี๋ยวรอติดตามครับ
มีเล็งไว้ไหมคะแบบอยากได้ใครมาเป็น guest
ก็ถ้าถามผมผมก็ต้องตอบคนที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับผม
นั่นก็คือ
KCY ครับจริงๆก็อยากจะเชิญมาเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะ
เออ
มีเวลาหรือเปล่า
อืม อืมอืม
เทียบเชิญไปก่อนบอกคร่าวๆไปก่อนเผื่อน้อง
ถ้าว่างก็มานะน้อง
<laughs>
อ่ะคิดว่าสิ่งที่มัน
อ่ะคือประเทศไทยอาจจะช้าแต่จัดเต็มใช่ไหม
ใช่ครับผมจัดเต็มแน่นอนครับก็เอาให้หายคิดถึงนี่แบบทุกคนไม่ได้เจอเราในคอนเสิร์ตละกันครับ
แอบมีอะไรหวั่นๆไหมคะที่มันจะเป็นสิ่งกดดันของตัวเราเองนะตอนนี้
สิ่งกดดันเหรอครับก็คงเป็นเรื่องโชว์อะไรพวกนี้แหละครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้โชว์มาในหลายๆที่แล้วเราก็อยากจะทำในแต่ละโชว์เนี่ยให้มันมีความพิเศษ มีลูกเล่นมีอะไรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปทำการบ้านมาว่าเราจะทำยังไงดี
เออ
ครับ
อ่ะ
เราจะกลับมาก่อนค่ะ
เห็นว่าเปิดจองบัตร30นี้
ใช่ครับผมยังไงก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับทุกคน
วอร์มนิ้วให้พร้อม
ใช่ครับผมฟิตนิวไว้นะครับ
เออ เออคิดว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์การแบบบัตรหมดภายใน 1 นาที
5 นาทีบัตรหมด
โอ้สาธุครับขอให้เป็นแบบนั้นนะครับผม
ไหมฮะ 1 นาทีแม่เดี๋ยวนี้เออเออเออ
<laughs>
อ่ะถามถึงละครหน่อยสุดอักษรใช่ไหม
ได้ครับ รอจันครับ
กับบัตร
น่า
ละออจันเป็นยังไงบ้าง
เออช่องสามช่องสาม
ครับผมก็ตอนนี้ก็ได้แค่ประมาณ10คิวนิดๆเองครับก็ตอนนี้ก็ทยอยถ่ายไปเรื่อยๆครับผมอาจจะด้วยเรื่องสภาพอากาศเรื่อง location เรื่องอะไรต่างๆด้วยครับผมมันมีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาก็อาจจะทำให้การถ่ายล่าช้านิดนึงแต่ก็น่าจะได้รับชมประมาณเดิมนั่นแหละครับผมนี่ก็อดใจรอกันนะครับ
พีเรียดเป็นยังไงคะของพิชา
อะไรนะครับ
ลุคพีเรียดเป็นยังไงบ้าง
ดูพีเรียดของผมเนี่ยส่วนใหญ่ด้วยความที่แบบตัวผมเนี่ยจะไม่ใช่แบบเป็นตำรวจเป็นทหารเหมือนกับพี่ๆคนอื่นๆนะครับของผมก็จะเป็นกรรมการบริษัทJT Center ครับผมเราก็จะอยู่แต่ในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่
อ่าดูสบาย
ครับผมใช่เวลาทำงานครับผมเราก็จะอยู่ในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ใส่เป็นสูทตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกว่า feel เหมือนพ่อผมตอนใส่ชุดทำงาน
เออ เออ
เออก็คือเป็นแบบสไตล์คุณพ่อยุคคุณพ่อ
นั่นแหละครับ ใช่ครับ
อืมมีอะไรที่ยากบ้างสำหรับเรื่องนี้ของเรา
มียากครับผมแต่ว่าเรายังไม่ถึง
อืม
ตอนนั้นครับผมแต่เดี๋ยวจะได้เจอเร็วๆนี้เนี่ยแหละครับผม
อ่า อะไรคืออะไร
การเข้าป่าเนี่ยแหละครับ
ยังไงอะมันต้องไปบุกป่าฝัน
ใช่เพราะว่าพอเราเข้าป่าไปเนี่ยซีนที่อยู่ในป่าของแต่ละซีนในลออจันเนี่ยมันจะค่อนข้างยากคือมันจะออกแนวแบบทางแฟนตาซีค่อนข้างเยอะเลยครับผม
อืม
ซึ่งเราก็อยากจะลองเล่นดูเหมือนกันอยากจะรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
อาจจะต้องเล่นกับ CG อะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออมีการซักซ้อมไหมคะแบบเออลองดูทัดกระจกคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะครั้งแรก
<laughs> ยังครับ ไม่มีครับไม่มีครับผมเดี๋ยวไปหน้างานทีเดียวครับ
เออ
อ่าตอนนี้นอกจากเราอาจารย์แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็ที่รอ on นะครับผมก็มีเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตานะครับผมคาดว่าน่าจะช่วงธันวาคมนี้แหละ
อ่า อืม
ได้รับชมกันแล้ว แล้วก็มีเรื่องบัวผันฟันยับนะครับ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม
อ่าแล้ว
ก็ฝากด้วยครับ
อ่ะ พี่ถามถึงบัวผันฟันยับเห็นตัวอย่างออกมาที่โดนพี่แอนตบภาพ
อ๋อ
คือจริง
ใช่ครับจริงครับมันเป็นซีนเหมือนการซ้อมดาบครับผมแล้วก็เป็นซีนที่
เออ
เหมือนกับว่าเราต้องฟัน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 เนี่ยแหละแล้วพี่แอนเขาก็บล็อกได้หมดแล้วเขาก็
อืม
ตีเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นเนื้อของเราแบบเป็นเนื้อที่แบบใส่แค่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอมันกระแทกกับไม้ปุ๊บมันก็เลยอาจจะเสียงดังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เจ็บมาก
อ่า อ่า เออ จังหวะนั้นคือยังไง
ก็งงครับแบบ งงอยู่ว่าทำไมมันเสียงมันดังจังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ไม่ได้เจ็บครับ
เออ
พี่แอน
จริงๆเคยได้ยินแบบเกียรติศัพท์พี่แอนมาไหมว่าเขาแบบเป็นคนเล่นจริงตบจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เคยได้ยินมาครับผมเหมือนที่พี่แอนเขาบอกในตัวอย่างครับบอกว่าให้มาชกหลอกๆชกไม่เป็นหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า แล้วพอต้องแบบฟังอย่างนั้นแล้วพอเราต้องเข้าฉากอะไรแบบเนี้ยเราแอบหวั่นแอบเกร็งไหมคะหรือต้องเตรียมใจ
เราเล่นจริงเลยครับผมเราเล่นจริงเราฟันจริงทุกอย่างจริงพี่แอนก็คือบล็อกจริงรับจริงทุกอย่าง
อ่าพี่แอนก็เจ็บจริงเหมือนกัน
เออ
แต่เราก็พยายามแบบนั่นแหละไม่แรงมาก
ยัง
ไม่แรงเท่าที่พี่แอนตีเรา
ขนาดนั้น ใช่ครับอาจ๋าครับ
มันเก่งเก่งไหมแบบต้องไปแบบฟาดฟันกันจริงๆเล่นจริง
เกรงครับเกรงเพราะว่าด้วยความที่แบบเรากับพี่แอนเนี่ยก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้มาแบบ คือไม่ได้เก่งแอคชั่นมากเท่าไหร่ทั้งคู่ด้วยครับผมพอต้องมาเล่นด้วยกันมันก็อาจจะต้องมีการระวังมากขึ้นนิดนึงครับผมเพราะว่าถ้าพลาดไปมันก็จะส่งผลกระทบต่องานพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้สาย
ถือเป็นครั้งแรกที่เจอกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราละลายพฤติกรรมกันยังไง
โอ้โหพี่แอนวันแรกที่เจอก็คือในเซตของบัวผันฟันยับเนี่ยจะเป็นเหมือนกับโรงตีดาบครับผมก็จะมีพวกค้อนมีพวกลูกเหล็กมีแล้วเนี่ยครับพี่แอนก็เอาเลยครับสายออกกำลังกาย
เออกลับมา
หยิบค้อนขึ้นมาอ่ะ ยกเวท เราก็ยกกับพี่แอนครับ
แล้วกลัฟทำไง
อ่าอ่า
ใช่มันก็เหมือนกับเป็นการหากิจกรรมอะไรทำในกองด้วยแล้วก็เป็นการแบบเชื่อมความสัมพันธ์กับระหว่างพี่แอนด้วยอะไร
อ่า เพราะพี่แอนเป็นคนละลายพฤติกรรมเรา
ใช่ครับแต่พี่แอนน่ารักน่ารักมาก
อ่าโดนแบบโดนจริงตบจริงฟันจริงเจ็บตัวจริงนี่เยอะไหมคะในเรื่อง
ก็เยอะครับก็เยอะก็เยอะเพราะว่าฉากแอคชั่นเกือบทุกฉากเนี่ยเราเล่นเอง
อืม
ด้วยครับผมแต่ก็จะอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเล็กน้อยนั่นแหละครับผมแต่ก็เป็นประสบการณ์
มีเจ็บหนักสุดตรงไหนไหมคะ
เจ็บหนักสุดเหรอครับน่าจะเป็นที่มือเนี่ยแหละครับที่น่าจะหนักสุดเพราะว่าเราต้องจับดาบด้วยแล้วก็จับแบบเป็นผ้าพันแบบเป็นสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเปลี่ยนนิดนึงมันก็จะไม่ค่อยมีความ
โดน
safety เท่าไหร่ก็จะเจ็บมือมือพองอะไร
แต่ตอนนี้หายแล้วนะ
นั่นแหละครับ หายแล้วครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เลิศ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะภาพนิ่งนิดนึงค่ะน้องกลัฟ
ก็นึกไม่ได้ว่าจะเป็น
ได้ครับได้เลยครับ
นะ
ให้
ฝั่งนู้นก่อนค่ะฝั่งนู้นก่อนโอเค
ได้ครับ